ความยากหนึ่งของการเดินทางด้วยตัวเองหรือว่าเดินทางกับคนอื่นก็ตามค่ะมันคือความเชื่อใจหนึ่งเลยเราต้องเชื่อใจตัวเองก่อนว่าตัวเราจะพาตัวเราไปได้อย่างปลอดภัยเนาะสองคือถ้าสมมติว่ามีใครมานำทางเราอะเราก็จะต้องเชื่อใจคนนำทาง มากๆว่าเขาจะแบบพาเราไปปลอดภัยนะเพราะจริงๆแล้วเวลาที่เราไปเรียนที่โรงเรียนอย่างนี้เนาะเหมือนเขาก็จะแบบมีวิชาที่สอนการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีสอนเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าคนที่จะมาช่วยเราอะ เรารู้สึกไม่ปลอดภัยกับเขาอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเหมือนปฏิเสธความช่วยเหลือหรือว่าปฏิเสธที่จะไปกับเขาได้นะแบบมันไม่ใช่ทุกความช่วยเหลือเนาะที่จะต้องรับเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะนั่นแปลว่าเราต้องใช้ความเชื่อใจเนาะในการเดินทางกับคนนำทางเองก็เหมือนกันเนาะ การที่เราจะแบบเข้าไปให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าตัวเราอ่ะจะสามารถพาเขาไปได้อย่างปลอดภัยเราก็เลยคิดว่าแบบจริงๆเรื่องของความเชื่อใจอะค่ะมันก็เป็นส่วนสำคัญในการเดินทางด้วยเหมือนกัน